ค่ะสวัสดีทุกๆท่านวันนี้ เรามาต้มน้ำเก๊กฮวยกันนะคะ สองหม้อนี้ได้ประมาณสี่สิบขวดนะคะ มามามาต้มน้ำ เก๊กฮวยกับเจ้หงชาแนลนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงนะคะมามามาดูมาดูว่าเจ้หงจะต้มยังไงนะคะมาแล้วนะคะนี่คือเก๊กฮวยนะคะกำลังเดือด สวยไหมคะหนูสวยไหมคะนี่ดอกเก๊กฮวยนะคะ หนูสวยไหมคะ เก๊กฮวยนะคะหนูสวยไหมคะ การต้มเก๊กฮวยก็ต้องใส่พุจีนด้วยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ใส่เลยก็ได้นะคะเก๊กฮวย แล้วก็ใบเตย ก็ดอกเก๊กฮวย ดอกเก๊กฮวยนี่คล้ายๆดอก เบญจมาศนะคะนี่ค่ะเบญจมาศเล็กๆเนี่ยดอกเขาน่ารักมาก แต่หอมมากนะคะหอม น้ำออกมาจะเป็นสีเหลือง เหลืองสวยมากค่ะ เหลืองแบบสวยเลยแหละ ค่ะไฟก็ไฟแรงนี่แหละค่ะ ไฟแรงนะคะ ได้ยินเสียงสับไหมคะ เสียงสับนี่คือเฮียทำกับข้าวนะคะ สับหมูสับหมูค่ะสับหมู เฮียขยันทำกับข้าว <laughs> ป่านนี้ <laughs> ไม่มีใครว่างอะค่ะ ทำ ทำได้ทำใช่ไหมคะ อืม เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ช่วยกันทำไม่ได้นะคะต้องช่วยกันนะคะ เศรษฐกิจเงียบมากนะคะ ทำอะไรขายได้ก็ทำนะคะ ความขยันอดทนอยู่ที่เรา ได้น้อยได้มากก็อยู่ที่เรานะคะอันนี้คือนึ่งเผือกนะคะนึ่งเผือกด้วยถ่านนะคะ นึ่งเผือกด้วยถ่าน นึ่งเสร็จแล้วก็เอามากวนเขาเรียกกวนใช่ไหมคะ กวนให้มัน นิ่มเลยไม่มีไม่เป็นก้อน นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะทั้งข้างบนข้างล่างข้างบนก็เยอะนะคะ เขาเรียกว่าข้างบนลมเทวดาเหรอคะอืมขอบคุณนะคะที่แวะมาชมเจ๊หงชาแนลมาดูการนึ่งข้าวนะคะทำ ข้าวเหนียวมูนนะคะนึ่งข้าวนึ่งเผือกกันนะคะ นี่นึ่งข้าวกับนึ่งเผือกนะคะ
หนีไฟแล้วกัน รถ
นะคะ เอาออกมาแล้วนะคะ ข้าว อยู่ในนี่แล้วนะคะ นะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ภาพบรรยายไปนะคะ คือกวนข้าว อ่า ตักใส่เลยนะคะ สีเขียว
มูลข้าวนะครับ
อ่า เขียว
อันนี้ข้าวเหนียวสี
สีใบเตยนะคะ
ไม่ใช่สีใส่อาหารนะครับ สมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ
ของจากพื้นบ้านเลยนะครับ อันนี้อัญชัน
อันนี้อัญชันนะคะ
อันนี้น่ะร้อน
อันนี้แล้วร้อน <laughs> ต้องรีบทำนะ เพราะว่ามัน มันร้อนไง
ปกติไม่ทันนะนะครับ วันนี้แก๊สหมด เจ๊เลยทัน <laughs> ทันถ่ายทำ
เจมาเช้า วันนี้เจมาเช้า
<coughs> วันนี้แก๊สหมด นึ่งข้าวแก๊สหมด ก็เลยรอแก๊สเลย ช้าปกติเสร็จตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้ว
ก็จะได้สีเขียว เขียวนะคะ สีเขียว นี่สองได้สีเขียว เขียว เขียว
เหนียวซับ ข้าวไม่แตกวะ ข้าวเป็นก้อน
สวัสดีค่ะเจ๊หง เออ สวัสดีค่ะเจ๊หงวะ สวัสดีค่ะน้องเก๋เก๋ สวัสดีค่ะคุณเก๋ สวัสดีค่ะคุณเก๋เก๋ จากครูพัทรสอนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหน้ากะทินะคะ ใหญ่ๆ
อันนี้
กินกับข้าวเหนียวมูนสีขาว
อันนี้สีขาว นึ่งวันละแปดร้อยเก้าร้อยโล
วันหนึ่งอะ แปดร้อยเก้าร้อยโลนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมเจ้หงชาแนลนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะบุญรักษา
ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เข้ามารับชมด้วยขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ติดตาม ให้รวยๆ
สุขสันต์สุขสันต์ทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย love love